ไหมเนี่ย ยังเป็นหวัดเหมือนเดิมนะครับผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้นะครับ ซื้อไปเรื่อยนะครับผู้ชมนะ วันนี้มาเล่นเกมนะครับ Cocktail Night ผู้ชม <coughs> เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แบบ เสียงแบบน้ำมูกกลืนมากนะครับผู้ชม มา เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับผู้ชมนะ ไป ไหวคู่ สวย โอ้โหเปิดมาไม้แรก เอ๊ะเหมือนจะไหลดีจังวะ โอ้โหไม้สามนะครับผมอย่าเพิ่งไหลดีลูกพี่ โอ้ แปลกที่ว่าไม้แรกมันมาดีว่ะ จริง ไอ้แปลกจริงนี่แปลกจริงนะปกติ แล้วผมกะใส่ยาวจนถึงไม้10นะครับผู้ชม งงจริงงงจังนะครับ โอ้งงจริงงงจัง งงสุดๆนะครับผม เดี๋ยวไปต่อนะครับ อุ้ย เฮ้ย จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ไป มา เบาๆแต่เอาอยู่นะครับผู้ชมนะ <laughs> อะไรวะ โอ้แต่ไม้สามเมื่อกี้นี่มาดีจริงนะครับงงแบบงงเลย ไปกันต่อนะครับผม เอา อะไรก็ได้ไปเรื่อยๆนะผู้ชมถึงไม้10นะครับไม่รู้ว่าจะ ไหวหรือเปล่านะ เอ้ย โอ้โหนิดเดียว เอามาอีกว่ะ เก็บ3ตัว เก็บ3ตัวโหไม้นี้คุ้มบอกเลย ดอกเรียคุ้มอ่ะพี่ชาย ไปครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เนี่ย พอมันไหลมาดีๆแล้วมันไม่จ่ายต่อเลยเว้ย โอ้โหกรี๊ดนะครับผม กรี๊ดแบบกรี๊ดจัดอะ งงเลยผู้ชม มา เมื่อกี้กดล้างหน้าเกลือไปรอบหนึ่งนะครับลองดูรอบที่2นะครับ พี่แกจะว่ายังไงนะ ไป มา ไป ซื้อมา475ป่ะเมื่อกี้นะครับผู้ชมนะไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับผู้ชม ไปกันต่อครับ มา ไปต่อ ไปคู่ จุกรูจุกรูไปจุกรูจุกรูไป ไปครับ มาบวกเค400-500หมดเลยวะพี่ชม จริง จะ crazy นะครับผม ไปต่อไปช่วงไหมผมว่าเอามา โอ้โห เอาเรื่องนะจริง หุย โอ้เต็มข้อ โอ้โหคิวช่องแรก คิวช่องแรกครับผู้ชมเมื่อกี้ไม่มาครับผมไม่ยอมมาครับลูกพี่ ไป คูณ24มา ขออีก3หมุนเนี่ยคือขอไหลนะ ขอไหลก่อนนะ อุ้ย มาว่ะ ไม้นี้ลั่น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 หนึ่งที ว้า อยากขายวัดเร็วนะผู้ชม ลั่นลั่นไปหนึ่งทีผู้ชม เฮ้ถือว่าไม้นี้มาว่ะ ถือว่าไม้นี้มาว่ะ1,800ผู้ชมโอ้ เยี่ยไม้8นะครับ ลั่นสวยๆ ไปผู้ชมตามสัญญานะรอบนี้ถึงไม้10ก็คือไม้10นะครับผู้ชม ไปต่อเลยครับ มา อุ้ย มาครับ ไปต่อ ทำไมก้าวไม่สวยเลย ไปครับ เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม เฮ้ยไม้10ปิดท้ายของสวยๆนะจริง เอ๊ะโอ้โห แข่งโป๊กนะเนี่ย คิว เฮ้ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ ไปก่อน โอเคบาย โอ้โห จบเลยนะครับมาดีแค่ไม้8ไม้เดียวนะผู้ชมนะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผู้ชมนะ ถ้าชื่นชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด subscribe ไปด้วยกันแล้วกันนะผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบ2 ทุ่มนะครับผม ใช่ครับ